สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูมณีจันหอมจะมาสอนสังคม เราพบกันเป็นครั้งที่สองนะคะ วิชาสังคมวันนี้คุณครู จะมาในเนื้อหาวิชาภูมิศาสตร์นะคะ เราจะมานำเสนอเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ก่อนอื่นคุณครูจะไปแนะนำจุดประสงค์ก่อนว่า ถ้านักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว จะสามารถบอกอะไรได้บ้างหรือมีประโยชน์อย่างไร จุดประสงค์นักเรียนสามารถบอกสิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ย ที่นักเรียนเห็นภาพเนี่ยจะเห็นอะไรบ้างที่ครูในตัวอย่างนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติก็คือ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่น สัตว์ในภาพก็มีเต่า ปลาผีเสื้อ ทีนี้ แล้วก็นก กวางนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทีนี้มาดูความหมาย เห็นภาพแล้วมาดูความหมายนะคะสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีทั้ง สิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิต มาดูตัวอย่างสิ่งที่มีชีวิตเช่น สัตว์ทั้งหลายเต่าปลา ผีเสื้อ กบ แล้วก็พืชน้ำพืชบกเป็นสิ่งที่มีชีวิต สิ่งต่อไป สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตเช่น ก้อนหิน ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ น้ำเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ทีนี้คุณครูจะย้อนมานิดนึง คำว่าสิ่งมีชีวิตนี้ เราจะสังเกตได้อย่างไร สิ่งมีชีวิต เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวได้เอง มีการเจริญเติบโต ต้องการกินอาหาร และหายใจได้เช่นสัตว์ป่า ป่าไม้ อันนี้ก็เรียกว่าสิ่งมีชีวิต ทีนี้มาดูสิ่งที่ไม่มีชีวิต ความหมายก็คือ สิ่งที่เคลื่อนไหวเองไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต ไม่กินอาหารไม่หายใจ และไม่ขับถ่ายเช่น จำพวกดิน หิน ทราย น้ำ อากาศ แร่ หมอกเมฆ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เขาเรียกว่าสิ่ง ไม่มีชีวิต ต่อไปคุณครูจะแนะนำว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย มีประโยชน์อย่างไร สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อความอำนวยสะดวกความสะดวกและความปลอดภัยเนี่ย เรามาดูกันนะคะ ที่เป็นวัตถุด้วยที่มนุษย์สร้างขึ้น ในภาพแรกเนี่ยเป็นโรงเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกคือนักเรียนใช้อาคารสถานที่ พบกันที่เรียนหนังสือนี่นะคะ เป็นโรงเรียน ที่เป็นวัตถุ ภาพที่สองค่ะภาพที่สองนี้เป็นโรงพยาบาลมนุษย์สร้างขึ้น เพื่อความสะดวกสบายในการรักษาพยาบาลก็จะมีคุณหมอมีพยาบาลมารักษาคนป่วย ภาพต่อไปค่ะ อันนี้ก็มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกันเป็นถนนนะคะ ถนนนี้สร้างขึ้นเพื่อ ความสะดวกเช่นให้รถวิ่ง จะสะดวกสบายให้รถวิ่งได้รถยนต์ มีรถยนต์ด้วย รถยนต์จะวิ่งได้สะดวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถบรรทุก สะดวกขึ้น ต่อไปอีกสิ่งหนึ่งที่ป้องกันแดดป้องกันฝน ป้องกันอันตรายเนี่ยบ้านของเราเรียกว่าสร้างขึ้นเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่าง สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุก็คือพวกวัฒนธรรมประเพณี ตามในภาพนี้ก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์นี่ก็เรียกว่าไม่ใช่วัตถุ เป็นประเพณีที่ ดีปฏิบัติกันมายาวนานจนกลายเป็นประเพณีของคนไทยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นประเพณีไทยเหมือนกันเป็นประเพณีลอยกระทงของคนไทยเนี่ย ก็เรียกว่า ประเพณีที่อันดีงามที่เรา ถือปฏิบัติกันมายาวนานจนเป็นประเพณีประจำชาติ ภาพต่อไปค่ะ กฎหมายคำว่ากฎหมายก็คือ ทำให้ถูกต้องจัดเป็นกฎเป็นระเบียบถ้าทำผิดกฎหมาย ก็โดนตำรวจจับเนี่ยเขาเรียกว่ากฎหมาย ทีนี้คุณครูจะสรุปบทเรียนว่า สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่น ต้นไม้ภูเขา น้ำตกสัตว์ป่าก้อนหินท้องฟ้าแม่น้ำ อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหมายถึง สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อ อำนวยความสะดวก และความปลอดภัยของมนุษย์ เช่นอาคารเรียน ตึก บ้าน รถยนต์ ร้านค้า วันนี้คุณครู มีใบงานแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ1แผ่นนะคะ สวัสดีค่ะ